ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้นิกรีไม่เรียวกันนะครับวันนี้ ตอนนี้ไม่ว่างครับก็ได้ตอนนี้ว่างแล้วนะโอ้โหนี่ขึ้นมาตลอดนะ อะไรเนี่ยมี เพื่อล่าสุดนะก็จะสามารถรดน้ำต้นไม้ของเราได้นะครับแบบนี้นะครับ ตอนนี้ ผมก็จะมาบอกว่ากับเหรียญตาเนี่ยผมได้อะไรบ้าง ไม่หรอ มา นี่เหรียญตานี้นะ นี่ ถึงขั้นระดับทองเรานี่ก็ได้300อันนี้ก็ได้1,050นะครับไอเนี่ย มันก็จะเป็น100มันก็จะเป็น60ครั้งหรือ30ครั้งนะ60ครั้ง มันจะขึ้นไปถึง300ครั้งนะครับ ลองดูดิ30ครั้ง60ครั้ง100ครั้ง1,050ครั้ง300ครั้งก็จะได้ของพวกนี้นะ นี่เหรียญตรงนี้ก็จะเป็น โปรสกรีน ถั่ว1ตัวนะ อันนี้ก็จะเป็น โปรสกรีน1ตัว โปรสกรีน2โปรสกรีน5ตัว โปรสกรีน10ตัวโปรสกรีน30ตัว โปรสกรีนถึง60ตัวนะครับ ตรงนี้ปลด สัตว์ขี่ ถั่ว1ตัว3ตัว5ตัว7ตัวและก็9ตัวนะครับ ส่วนล็อกอินต่อเนื่องก็จะเป็น เวลาล็อกอินอย่างต่อเนื่องยาวนานถึงสุดถึง3วัน7วัน50 15วัน30วัน90วันนะครับ แล้วชุดแฟชั่นก็จะเป็นปลดชุดแต่ง ชุดตกแต่ง10โต50 20โต50โต100โตหรือ2,000หรือ2,000โตครับ ทางพลังหนึ่งชั้น ระดับเคสสร้างตัวละคน4ก็จะปลดล็อกได้4โต6โต8โต12โต แล้วก็20โตนะครับ ส่วน นักสะสมนะครับ จำนวนปลด ถึง การถึง30โต60โต100โต ไม่ใช่ บาทจะ อยากจะเปิดของในส่วนของเรานะคือ30โต60โต100โต 2,000ไม่ใช่1 1 25โต25การปลดล็อกนะครับแล้วก็1 1 1 10 5 10ใช่1 5 50 1 50นะครับ อะไรบางนี้ไปเลย แล้วก็ปลดล็อกรวม โตกัน รวมโตกันก็คือจำนวนตัวละคร ที่มี3ตัว ที่มี3ตัวที่อาจจะมี ตัวละครที่เข้าห้องมาจาก3ตัวนะ แล้วก็มารวมตัวกันนะครับ เป็น3 4 5 7 และก็10นะครับ แล้วก็ บุตรคริสตัล จำนวนผู้ติดตามถึง4 80 2,000 4,000 แล้วก็10,000นะครับ และส่วนบ้านสีเขียวก็จะคือ จำนวนรดน้ำถึง30ครั้ง ก็คือ30ครั้ง75ครั้ง 5 5 15อะไร อ๋อ 1 1 1,500ไม่ใช่1 1 50อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมพูดอะไรไป แล้วก็ จำนวนรดน้ำถึง30ครั้ง ไม่ใช่300ครั้ง หรือก็จะ600ครั้งนะครับ หลุงของแมลง จำนวน การกำจัด แมลงถึง นี่75 60 200 2อะไร22ไม่รู้ แล้วก็2 2 221 221แล้วก็ ของ ขวดลึกลับ ก็คือ บ้านเราอ่ะ ถ้าเราเนี่ย ได้ของจากโบนัสเนี่ยก็จะแบบว่าได้30ครั้ง ได้60ครั้ง ได้100ครั้ง ได้25ครั้ง แล้วก็ได้300ครั้งนะครับ ส่วนตรง เพื่อน แล้วก็จำใคร ของ สาธารณะ สาธารณะ ได้80 5 500โอ้ใช่5เลยนะ5แล้วก็ได้15 ก็ไม่รู้ 400 ใน 80 800 นะครับ แล้วก็ 20,000 นะครับ นักอะไรนะ นักสร้าง map ก็จะเป็น map ดิดคิด ดีเด่นถึงหนึ่งครั้ง ค่ะแล้วเล่น map เพื่อน map ของเพื่อนนะ ก็จะแบบว่าดีเด่นถึงหนึ่งครั้งสองครั้งถึงสามครั้งนะครับ ส่วนนักจินตนาการ map ผู้จินตนาการ map ถึงอันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4และอันดับ5นะครับ ผู้ที่สร้าง map เป็นอันดับที่5ก็จะได้เหรียญตราแบบนี้นะ นักล่าบอส ชนะบอสถึง3ครั้ง 8ครั้ง 20ครั้ง 40ครั้ง 100ครั้งนะ แล้วก็นักล่าสมบัติ ได้รับสมบัติในหมวดการผจญภัยถึง3ครั้ง 8ครั้ง 20ครั้ง 40ครั้ง 100ครั้งนะครับ ผู้เชี่ยวชาญอยู่เอาชีวิตรอด อยู่ในโหมดเอาชีวิตรอด5วัน อยู่เนี่ยแล้วก็10วัน 20วัน 40วัน 100วันนะครับ แล้วก็เทพแห่งสังความ ชนะบอสในโหมดการผจญภัย1ครั้ง 2ครั้ง 3ครั้ง ใช่4ครั้ง 5 7ครั้ง และก็10ครั้งนะครับ นี่นะเหรียญตราที่ผมพูดถึงพวกนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินต่อเนื่องนะก็แบบนี้นะ นี่ผมจะพูดเหรียญตราให้หมดเนาะแบบนี้แหละครับ น้องๆแบบว่าอยากได้เหรียญตราอะไรตามนี้นะ แบบว่าอธิบายให้น้องๆก็เข้าใจนะพอแล้วชมกันครับ บายครับ